หมดเลยเหรอ
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
ถอดยัง
เป็นอะไร
อาบน้ำเถอะ
เออไป
พี่ได้
จับมันเลยจับมันจับมันจับมันเลย อุ้มมา อุ้ม อุ้ม อุ้มมาอุ้มมา
จริงๆพี่ควรจะเอาไว้ตรงนี้ จริงๆมัน ทำไมมันวางซ้อนกันได้นะ
โอเค
ไปเร็วไปเร็ว อุ้ย ลงเลยยัง
ลงมาเลยลงมาเลย
เอ้า เอ้า ไม่ทันไม่ทัน
ลงมาเลย
เอ้ยยังไม่ได้ทำ คนให้คนให้ อ่า
ลงมา
เฮ้ยเขียนร้อยน้ำ แหมขึ้นเพื่อชีวิต
เย็นไหม
เดี๋ยวการถอดไวเลสนี่คือพี่เขาสั่งมาหรือว่าตั้งใจเป็นแผน
ขอต้อนรับกลับบ้านนะคะ
ตายแล้วตายแล้วจมน้ำกับ เอ้า
เขียนร้อยน้ำ เฮ้ยแกมันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
ถุงเท้าไม่ถอดด้วยนะ
เอามา
แล้วใส่แล้วใส่ถุงเท้าเอาผ้าพันคอเพื่อเพื่อ
ขาเล็กนะ
เดี๋ยว
มาเล่นเลย
ยังไม่ยีจมน้ำอยู่ ลงไปดำยีขึ้นมาเลย พี่ไทยพี่กัญชา อ๋ออยากเล่นอยากเล่นด้วย
ผ้าพันคอกับถุงเท้าน่ะถอดออกเถอะ เป็น prop เป็น prop
เขาล้างสายยังอ่ะ
เล่นน้ำกัน
เราเป็นตากุ้งยิงเล่นไม่ได้
ก็ไม่ต้องเล่นพาคนอื่นเล่นกัน
เล่นน้ำเลยอ่ะเล่นน้ำดี ลงดิลงดิ
ไปนอนแล้วนะบ๊ายบาย
มา
ไม่
เอา รออยู่เนี่ยมาเล่นน้
ใส่ผ้าพันคอถุงเท้าลงน้ำเพื่อ
เป็น prop
ผมมือหน่อยผมมือหน่อย
คล้ายๆหมวกกับแว่นตา
prop เหรอ
ผมมือหน่อยเราจะปิดวิดีโอแล้วเนี่ยคลิปเนี่ย
เอาใครลงน้ำ
จะลาก
ระวังนะ
กำลังแต่งตัว เดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้กัน
ถุงเท้าใส่
ดูดูดูไซส์ซะก่อนดูไซส์ซะก่อน
เอาดิ
จะมีไวเลสนะ
อ่า
เหมือนใส่ผ้าไงไม่รู้ใส่ไวเลส ดูไซส์ดิ ดูไซส์
เดี๋ยวไปช่วย
เอา
พี่ต้นไวเลสออกมาพี่ต้นพี่ต้นออกมา
นี่ไปเลย สองสองมี
ขอไปเด็ด
อ๋อเยี่ยม
พี่กบ
เฮ้ยเพิ่งลงเพิ่งลงเพิ่งลง
ปีนเขียน
เอาลงแมว
ไม่ไม่ไม่ขอไปเลยยังขอไปเลยยัง
มาแม่มาแม่
ยังไม่ลงเฮ้ยเพิ่ง
เดี๋ยวกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
อุ้ยแค่นเปียกแค่นพี่ จู
แข้งคืออะไร
จู ติดคออะไรประมาณนี้
เอาไม่ลงจริงสิ
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งขอวิ่ง
วิ่งเลย
เอาอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
ไม่อยากลงเองอ่ะ
เฮ้ยก้มหัวโดน
เอ๊ะอย่า
ไปเลยนี่ไปเลยใจนี่
เอาเฮ้ยเฮ้ยลุยผมพี่ได้เร็วเร็ว
จอยมาจอยมา
มึงไม่ได้
พี่จอย
ไม่รู้อีกแล้ว
หนึ่งสอง
ไม่มีไวเลส
ไม่นั่งลงมาเลย
เร็วแล้ว
เขาแค่นั่งเดียว
นี่เป็นตามึงยิงได้เลย
ไปแล้วไปลุย
พี่ต้นตัดถอนไปเลยด้วยตัดถอนไปเลย
ลุย
ครับนี่คือคลิปที่สองนะครับเดี๋ยวใครครับตอนนี้เดี๋ยวใครครับ
ลุย
ไปเดี๋ยวเอาไปเอาพี่ต้นมา
ฉันกำลังจะไปชั่งน้ำหนักเนี่ยแล้วตัวเปียกอ่ะ
บอกข้าบอกข้าเปิดบอกข้าเปิด
รอช่างทีเดียว
ไม่นานก็หรอก แรงล็อกประตู อย่าออกมานะอย่าออกมานะ ไม่ตายไม่ตายว่ะ
ชี้ไวเลส ไวเลส ต้นหน้า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเก่งหน่อยป่ะ ได้ ไม่ได้แล้ว ไวเลส
ไม่เป็นไรถอดออกได้
ไม่เอา
ทุกคนทำไวเลสไม่ต้านเร็วถอดไวเลสถอดถอดคนนึงจับไว้ก่อน เร็วเร็วจับไวเลสเร็วจับไวเลส
ใครขี่กู เดือดจ้า
เฮ้ยกระชายหาย เป็ดเป็ดคอสอะเป็ดคอสอะเป็ดเป็ด
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาสักครู่
เต๋าเต๋า พุ่งยกจริงนะ
เอาลูกบอลมาเล่นมา วันนี้เอาให้มันสนุก
ปวดฉี่ทำไม
นะ
ปวดนะ
โป้งนะ ไม่นานดีกว่าไหม